ไม่ใช่ลูกเนี่ยเป็นบังกะโลครับ
ครับครับ
แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเขาจะโรยด้วยปะการัง
ครับ
เศษปะการังเพราะว่าปะการังมันเยอะมากที่เกาะต่างๆเมื่อก่อนมันสวยมาก
ครับ
มันเต็มไปด้วยหาดเต็มไปด้วยปะการังเลย แล้วก็เดินเที่ยวเดินเดินเที่ยวอยู่ที่ชายหาดแต่ไอ้ไอ้ตอนนั่งห้องน้ำเนี่ย
อืม
มันไปเห็นไอ้หัวปะการังหัวหนึ่ง
อืม
ที่มันมีรูปร่างหัวเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็เฮ้ยเราก็มองมันไอ้เนี่ยมันเหมือนสัตว์ประหลาดไว้แล้วก็หยิบขึ้นมาตอนนั่งห้องน้ำอ่ะเฮ้ยมันเหมือนสัตว์ไอ้ธรรมชาติมันสร้างได้ไงวะเนี่ย
อันนั้น ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาเฮ้ยถ้าเราต่อเป็นรูปสัตว์มันก็ดีสิวะ มันก็ ดูลองเอามาต่อดูแล้วเราก็เอา
เป็น งานศิลปะแบบร่วมสมัยมาก
หัวปะการังกันนะ นะมาต่อเป็นรูปสัตว์
ครับ
สัตว์แบบเนี้ย มันก็ขึ้นมาไอ้ฝรั่งซื้อไว้เราเสียดายอะไรตอนนั้นเราก็เอออยากได้เงินนะ
แต่ผมชอบรูปฉลามเนี่ยครับปู่เพราะ
อันนี้อันนี้รักที่สุด
เพราะว่ากายวิภาค เพราะกายวิภาคถูกต้อง
อันนี้รักที่สุดเลย
ครับ
แล้วจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆจากไอ้ฝีมือไม่ดีก็ทำมาเรื่อยๆจนฝีมือดีขนาดนี้
ครับ
แล้วแล้วมี
มาน้ำก็สวย
มีคนซื้อไปหลายคนแต่ฝรั่งซื้อไปเยอะเพราะเวลาออกงานเนี่ยเราไปติดโชว์แล้วมันก็ขอซื้อซื้อก็ขายขาย
ครับ ครับ
เนี่ย สามพันสี่พันอันไหนเล็กหน่อยก็สองสามพัน
โหในยุคนั้นก็ราคาสูงนะครับ
อ่ะนี่นี่คือนี่คือตำนานและของจริง
ครับ
เพราะนั้นปะการังเนี่ย มันสร้างเป็นรูปหัวสัตว์ได้หมดเลยแต่มันเป็นสัตว์สะเทินเป็นสัตว์น้ำส่วนใหญ่สัตว์ทะเลหรือไม่ก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำในแอมฟิเบียน
ครับ ครับ ครับ
นะ แล้วไอ้อย่างนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ชิ้นปะการังร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีตกแต่ง
ครับ
อาจารย์ดู
มันมาแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
เออแล้วก็มาต่อ
อ๋อ
นี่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 ต่อด้วยกาว
ครับปู่
เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้ก็เหมือนกับไอ้ top view
ครับ
top view ก็คือตุ๊กตุ๊กแกน้ำกับไอ้อะไรจระเข้
มองมุมสูง
จระเข้
จระเข้น้ำเค็ม
อืมเออ เนี่ยนี่คือ top view นะอันนั้นคือ top view
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น top view อันก็มีฉลาม side view นะ
ครับ
นี่นี่นี่คือ อันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่มีตกแต่งแต่ไอ้ไอ้ฉลามเนี่ยมีตกแต่งนิดหน่อย
อยู่ใน ครับ
ไม่น่าเชื่อนะหัวมางี้เลยนะ
มันมาอย่างนี้เลยครับ
เออเชื่อไหม
แปลกมากเลยครับปู่
เนี่ยหัวมันมางี้เลย
ครับ
เราโอ้โหนี่หัวฉลามนี่ว่ะแล้วตอนนี้เราก็มีความรู้เพราะเราเป็นนักดำน้ำด้วย
อ๋อ ปู่ดำสกูบ้าด้วย
เออสกูว่าอืม เนี่ยเอ้ยไอ้นี่ก็เป็นหัวมากงี้เลย
ครับ
เนี่ยเป็นหัว นี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือปะการังร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีตกแต่ง
ครับ แล้วเวลาปู่ต่อต่อด้วยอะไรครับ
ต่อก็ใช้กาว
กาว
เออหมายความว่าพอได้หัวปุ๊บเราก็มาวาดสรีระใช่ไหม
อ่าครับ
วาดสรีระคร่าวๆแล้วเราก็ค่อยๆต่อ
ครับ
วาดพอได้สัดส่วนใช้ได้แล้วเห็นไหม
ครับ
แล้วเราก็ต่อ
ครับ
ต่อหาไปหาทีละชิ้นแต่ไอ้ส่วนล่างเนี่ยมันไม่ยากหรอก
อืม
ส่วนล่างเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นรูปร่าง
อืม
เนี่ยต่อเนี่ยมันมีรอยต่ออยู่ชิ้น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 
ครับ อืม
เนี่ยเนี่ยมีรอยอยู่
แล้วแนบเนียนด้วยนะครับ
ต่อต้องต้อง ต่อเสร็จต้องโรยโรยผงผงปะการัง
ผง กาลังเพื่อคุม
เออโรยผงให้มันกลืนไปหน่อย
ครับ
โรยไอ้ตรงรอยต่อ
ครับ
แล้วก็จะไม่เห็นแต่ไอ้ส่วนนี้ตกแต่งนิดหน่อย
ครับ
เนี่ยประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมงาน
เนี่ยหัวประมาณนั้นเลย
อืมหัวมาอย่างนั้นเลย
เออเนี่ยหัวมาอย่างนี้เลย แต่เราอาจจะแต่งฟันนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับครับ
เอออย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกมันก็มีน้อย
ครับ
เราสอนไอ้สอนไอ้คนที่ก่อมันทำไม่ได้อ่ะมันมันอยู่ที่ติ๊บด้วยของ
แต่ผมชอบแต่ผมชอบอันนี้ที่สุดเลยครับ
เพราะน่า เพราะว่าการศิลปะเนี่ยเราก็เรียนมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบนะวาดรูปอะไรพวกนี้นะ
อืม
ครับ ครับ
โรงเรียนร้อยก็สอนเวลาทหารเข้าไป
อ๋อโรงเรียนในร้อยก็มีสอนนะครับ
ไป มีมีมีสเก็ตภาพ
อืม
สเก็ตรวดเร็วคือเขาไม่มีกล้องถ่ายใช่ไหม
อืม ครับ
ครับ
ก็สเก็ตภาพที่ว่ามองเห็นข้าศึกไกลๆเนี่ย
อืม
อืมรีบรีบเก็บรีบเก็บข้อมูล
สเก็ตสเก็ต ก็เก็บ
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็ไปรายงาน
อืม
คือไม่ได้มีกล้อง
ครับ
คือถ้าไม่มีกล้อง เรียนแค่นั้นแหละแต่เราชอบศิลปะ
เออ เพิ่งเพิ่งรู้ว่าโรงเรียนในร้อยเมื่อก่อนมีสอนสเก็ตภาพด้วย
มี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  มีมีสอนศิลปะนี่นะ นี่นี่คือ ศิลปะแต่มันต้องมีหัวอย่างเงี้ยมีมีความชอบ
ครับ
แล้วทำมันทำเพลินทั้งวันไม่กินข้าวกินปลานะถ้ามันมัน
ถ้ามันสนุก enjoy
มันเริ่มจะสวยแล้วไง
ครับ
มันจะมุ่งทำให้เสร็จอะ
ครับ
เมื่อก่อนมานั่งทำนี่ก็มีเมื่อก่อนกลับมาจากเกาะแต่มันจะเริ่มมีเครื่องไอ้นั่น
อืม
เครื่องกรอ
อืม
เครื่องกรอนี่มันใช้ไฟฟ้าเมื่อก่อน
อันนั้นอันนั้นก็ผลงานของปู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนั้นใช้มือใช้มือกรอเนี่ยจำได้
อ๋อ
อ๋อที่หมุนเหมือนเจียนะที่เจียนะครับอา
แล้วขนไอ้ศิลปะมาขนขนหัวมันมาขนอะไรมา
ครับ
แต่ที่หาดจะดีที่สุดนี่หาดจะเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
ครับ
และไอ้ฝรั่งสำเร็จจากอิตาลีมันเป็นนักศิลปะมันมาเห็นเราบอกเฮ้ยยูทำศิลปะอะไรเนี่ยเราบอก
อืม
แบบคอสฟอสซิลคอรัน เออเออ
Crossing Coral
มันไม่เหมือนใคร
อืม
คิดได้ยังไงเป็นสำเร็จศิลปะบอกไม่ใช่กูสำเร็จจากเรียนร้อย <laughs> แล้วเป็น born soldier ด้วยเป็นทหารรบด้วยเฮ้ย impossible
อืมเป็นเออบอกเป็นไปไม่ได้
นั่งพูดอย่างนี้เลย โอ้แต่อยู่ทำได้ยังไงเนี่ยบอกก้อนเนี่ยนั่งทำไปเรื่อยมันก็ออกไปอย่างนี้มันก็เป็นศิลปะ
อืม มันมาจากไอชิ้น turning point ที่ปู่เจอในห้องน้ำนั่นแหละไอชิ้นนั้นแหละ
เอ อเออแล้วที่ชายหาดเต็มไปหมดแล้วต้องไปเดินเลือก
ไอชิ้นนั้นแหละ ครับ ครับ
เนี่ยแล้วมันก็ขอซื้อขอไปอันหนึ่งเราก็ให้ไป แล้วมันก็ให้ลูกเรามาลูก เยี่ยมแก่ไปเลยเนี่ย บอกเออแลกกัน เนี่ยนี่นี่นี่ลูกของมันอยู่นะ นี่นี่ลูกมันอยู่นี่
อ๋อ
มันนั่งวาดรูปมะพร้าวต้นมะพร้าวที่ที่เกาะ ตรงที่บังกะเลย
อืม
มันมันวาดแป๊บเดียวจึ๊ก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 แป๊บเดียวเสร็จ
อืม ครับ สีน้ำมันครับ
เออเนี่ยเนี่ยรูปมันที่แรก เฮ้ยสมเด็จศิลปะจากอิตาลีนะ
อืม ใช่ครับ
นักวาดจากอิตาลีนะ
เป็นศูนย์กลางของศิลปะเลยครับยุคเรเนซองส์
เรียกมันเซ็นชื่อไว้ด้วยแหละตรงนั้นนะเราก็ไม่รู้ชื่ออะไร
ครับ ครับ
เออเซ็นชื่อไว้ข้างล่างอ่ะ
สุดสุดจริงสุดจริง
นี่คือหลักฐานนี่คือตำนานศิลปะของพ่อ
โอ้ปู่ก็สะสมงานศิลปะเยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋ออันนี้ของเมียเขา
ครับ
อันนี้ก็ซื้อๆมาเวลาไป
โอ้
เวลาไปอะไรอ่ะ
เนี่ยแม้กระทั่งงานประติมากรรมอะไรพวกนี้นะ
เออเวลาไปเดินตลาดเที่ยวอ่ะ
ปู่ก็เก็บ ชิ้นนี้ของ
เนี่ยเนี่ยรูปรูปนี้เนี่ยรูปนี้อย่างนี้ของจริงเลยถ่ายเลย
อ้าว
เอ้ยวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมาทำ
นี่ เอ อเป็นธรรมชาติ
ปรับประยุกต์ใช่ครับ
เนี่ยสอนได้เลย
อันเนี้ยตรงประเด็นเลย
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือใหม่ๆ ไม่รู้แล้วนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอาเอาปะการังมาต่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้
ครับ
แต่มันไม่รู้ต่อไปตามไอ้ความคิด imagine
ครับ
อันนี้คือปลาแต่ไม่รู้ปลาอะไร
ปู่เก่งเรื่องอนาโตมีด้วยครับแม่นแม่นยำมาก
เรื่องเรื่องเรื่องสรีระสรีระ
ครับ เรื่องอนาโตมีเรื่องกายวิภาคสัตว์
เออ
เพราะว่าผมสอน
นะ
ครับ
แล้วแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้เมื่อก่อนเยอะ
อือหือ
เขาซื้อมาเยอะ เนี่ยเนี่ยเหลือนี่นี่คือ ศิลปะที่เราทำ
อือหือ
อันนี้อันนี้ต้องการทำให้เป็นเหมือนฟอสซิล
ครับ
ก็เลยลองมาทำอย่างนี้แต่มันไม่ค่อยสวยหรอก
จำลอง
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้เป็นปลากระเบนโลนันปลา อะไรแต่เมื่อก่อนซื้อซื้อจากไอ้ด่านเกวียนไปเหมือนกัน
เนี่ยปู่ชิ้นนี้มีเสน่ห์มากเลยนะครับ
เฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอไอ้อย่างนี้เราขี้เหร่
ใช่ครับ ไม่แต่แต่ในมุมมองของของคนเรียนศิลปะ
ไอ้มุมมองศิลปะก็อาจจะชอบ
เพราะว่าคราบ สี
ใช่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 
อะไรพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยครับพวกเนี้ย
อันนี้อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเสน่ห์ของของของมันเลยครับ
เออเออเออเดี๋ยวจะเก็บไว้ไว้
เนี่ยเนี่ย ปู่ต้องเก็บนะครับ
เหรออันเนี้ยเหรอ
ชิ้นเนี้ย ใช่ครับ
อันนี้ถ้าจะทิ้งเลย
โอ้อย่าทิ้งครับถ้า
อันนี้นะก่อนเราไปเราเล่นศิลปะด่านเกวียนไงเราไปซื้อด่านเกวียนแล้วไปขายฝรั่ง
อ้าว นี่ ดินเผา
อืม
แล้วเราก็มาทำศิลปะนี้เลย
ไอ้ทำบล็อกเองไหมครับบล็อก
ไม่ไม่ไม่ซื้อจากด่านเกวียนอันนี้เราทำ
อ๋อซื้อมา
ก็หักมัน
อย่าไปทิ้งนะครับปู่ถ้าทิ้งเอามาให้ผมสอนเด็กดีกว่า
อ่ะ อันนี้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 
อันนี้สวย
เออเดี๋ยวอันนี้เก็บแล้วก็อาจารย์บอกสวย
ผมชอบอันนั้นน่ะฉลามอันที่หนึ่งแล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยอันที่สอง
เอาฉลามสวยที่สุด อืมฉลามสวยที่สุดไอ้พวกนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่
ครับ
เออ
อันนี้ก็งามครับมันมีความงามในตัวมันอยู่แล้วครับ
อ่า
นี่นี่คือทำอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ครับ
เอาอัดลงมาในหินเลย
ครับ
อืม
อืม
นี่นี่นี่คือปลาอันนี้เขาเรียกว่าปลา ปลาซุ่มอ่ะ
ปลาเหมือนปลาการ์ตูนนะนะ
ปลาซุ่มโจมตี
ปัน
เออปลาซุ่มโจมตี
ปลาสิงโต
ตัวเนี้ยนะครับปลาสิงโต
อ่า ปลาสิงโตซุ่มโจมตีมันจะพางแล้วมันจะงับไอ้ปลาพวกนี้
หรือเปล่า ปลาสิงโตครับ
อารมณ์ก็เหมือนทหารรบพิเศษเรานะครับ
เออเออ
อันนี้น่าจะเป็นโลมาไหมครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ลงมา
อะไร
อ่
ใช่ไหม
เอ่ออันนั้นปลาบิน
า
ครับ ปลา
ครับ
ไม่รู้เรา imagine หมดแล้วแต่เรามีความรู้เรื่องหรือเรื่องเรื่องเรื่องสัตว์ทะเลหน่อย
โคโคตรอยากเอาให้พี่ธนากรบัวปอดดูมากเลยเรื่องนี้
ครับ
ถ้าจะให้ไปแนะนำเด็กเป็นอาชีพได้เลย
ครับ
ครับ
ขายโอ้แพงมากเลยนะ
แพงครับปู่
คือบอกบอกสอนเบสิกง่ายๆไปทำเอาเอง
ครับ
ครับ
เพราะเด็กศิลป์เขายังมีนั่นอยู่แล้ว
ครับ
สอนเลยว่าเริ่มต้นตำนานเป็นยังไงนะ
อันนี้ อันนี้วิชาความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะ
เออแล้วก็ทำมาจากอะไรทำยังไงนะ เล่าได้หมดเลยเพราะว่าเราทำกับมือเอง <laughs> เราสร้างมันเอง
ไม่น่าเชื่อว่านักรบจะ
นี่ไงนี่ไงเอาไปออกคลิปได้เลย
จะทำ
ครับ
เอาไปออกคลิปใน
เพิ่
<laughs>
โอกาสที่มามอบ
งเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้เลยครับ
ก็เลยพอดีเจอกันกับนักศิลปะ
ครับ
ก็เลยบอกให้รู้ว่าเนี่ยพ่อก็นักศิลปะเพราะว่าทหารเนี่ย ตั้งแต่สงครามโลกแล้ว
ที่มันเขียนรูป
ฮิตเลอร์แม่งยังชอบศิลปะเลย
ฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์ก็ชอบงานศิลปะ
แต่มันก็ฆ่าคนเก่ง
ครับ
ครับ
เออมันแปลกนะ แต่ไอ้ศิลปะมันเอาคนเข้าไปหมดเลยไอ้ห่าขโมยไปหมดเลยสวยๆอ่ะ
ครับ ฮิตเลอร์ก็ชอบงานศิลปะใช่ทำงานศิลปะด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮิตเลอร์แต่เรามันไม่ใช่
ครับ
แบบฮิตเลอร์
ครับ
<laughs> เราชอบศิลปะแต่ก็เป็นทหารเหมือนกัน
ครับ ความชอบครับ
ครับ
<chuckles>
นี่นี่ผอผบสนธิ
ครับ
อืมผบสนธิ
ผบสนธิซื้อไป
อ๋อ
ตัวหนึ่งแต่แต่เป็นแบบนั้นแต่เป็นเป็นคู่
บุญยรัตน์กลินนะครับ ครับ
เนี่ยซื้อไปตัวหนึ่ง
อ๋อ
อืม
เราก็เลยเก็บไปตัวหนึ่งแล้วก็ผบอะไรอะ สุนัย
ครับ
ในสตาวนิช
ก็ซื้อไปตัวอันนั้นสวยอันนั้นตัวเบ้อเร่อเลยเป็น เป็นปลาอกออกก้า
ครับ
อืม
จำได้ ยังเสียดายอยู่แต่ใหญ่อันนี้ใหญ่แต่อันนี้คือรักที่สุด
ครับ
อันนี้คือรักที่สุด
ผมผมเห็นทีแรกแล้วผมก็เลยรู้เลยครับว่า
คือมันสวยที่สุด
สวยที่สุด
สวยเหมือนที่สุดแล้วเป็นศิลปะ
แล้วสรีระแบบ มันฉลามขาวด้วยครับ
เออฉลามขาวเนี่ยได้ถ้าเราตั้งใจทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเรามีหัวตั้งใจทำแล้วทำขายได้จริง อันนี้ขายได้จริง
ครับ
รูปรูปที่เกาะลันตาจะมีต้องไปค้นดู
ครับ
รูปที่เราโชว์ไว้แล้วก็ฝรั่งก็ซื้อ
ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่านักรบสามารถทำงานศิลปะได้นะครับ
เฮ้ยนักรบนี่ชอบศิลปะเออรบ แต่เวลาว่างๆก็ชอบศิลปะอ่ะนั่นไง
ครับผม
วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ผมครูยิววิสิตวัฒนะนะครับ จากแผนกวิชาศิลปกรรมวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีก็จะขออนุญาตให้ปู่ ประจักษ์นะครับ ให้พรมงคลกับนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี แล้วก็ผู้ที่ทำงานศิลปะ หลาย ๆ คนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่าปู่คุณปู่ประจักษ์ทำงานศิลปะด้วยนะครับ วันนี้ผมได้รู้แล้ว เดี๋ยวดูในคลิปนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
อืมอืม
อยากให้ปู่ให้พร
ก็ดีใจนะที่อาจารย์ยิวกับไอ้หลานเกิดมันพามาถึงมาเยี่ยมพ่อถึงบ้านนะ
นัดครับ
ครับ
เราก็เป็นคนลพบุรีเมียมีเมียลพบุรีก็เหมือนคนลพบุรีแหละ
ครับ
ก็อยู่ใกล้กัน
ครับปู่ครับ
นะ ก็วันนี้ก็ได้แนะนำเรื่องศิลปะที่พ่อเป็นคนสร้างเป็นคนทำก็ก็คือเป็นศิลปะที่มันยังไม่เคยปรากฏที่ไหนก็พ่อก็ตั้งชื่อเองว่าเป็น
ครับ ครับ
ฟอสซิล
ครับ
คอฟอส coral fossil art นะ
ครับ
ก็ได้แนะนำอาจารย์ไป
ครับ
นะแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นศิลปะเป็นอาชีพได้จริง
ครับ
อันนี้เพราะว่าพ่อก็เคยขายสมัยอยู่ที่เกาะลันตาขายฝรั่งไปเยอะนะก็เหลืออยู่เท่าที่แนะนำให้อาจารย์
ครับ ครับผม
ก็ยินดีถ้าอาจารย์จะเชิญไป
ครับ
แนะนำไปสอนศิลปะเพื่อเพื่อให้ลูกหลานได้
แน่นอนครับปู่ ครับ
ได้มีความคิดในทางศิลปะใหม่ๆความคิดใหม่ๆเรื่องศิลปะ
ครับ ครับ
อันนี้ยินดีแล้วก็ ที่จะสอนให้แล้วก็จะเล่าเรื่องให้ว่าไอ้ศิลปะมันมายังไงทำกันยังไงนะ
ครับ
สามารถไปต่อยอดที่จะทำเป็นอาชีพได้นะ
ครับครับผม
ซึ่งไม่ยากนะ อันนี้ก็ยินดีแล้วนอกจากนั้นก็ยินดีที่จะ ไปเล่าเรื่องต่างๆเรื่องการรบเรื่องอะไรเนี่ยเพื่อให้ลูกหลานได้เกิดความสำนึกในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเรามีรากเหง้ามา
ครับครับ
ยาวนานเจ็ดแปดร้อยเกือบพันปีเอางี้มา
ครับครับ
นะแล้วก็รากเหง้าเราก็อยู่ในดินแดนนี้มานะบรรพบุรุษเราได้รักษา
ครับ
ดินแดนประเทศชาติมาให้ลูกหลานจนทุกวันนี้ได้เสียสละเลือดเนื้อไปมากมายซึ่งขณะนี้เรา
ครับ
เราจะต้องสามัคคีกันลูกหลานจะต้องรู้เรื่องประวัติศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเรากำลังถูกศัตรูลุกรานนะ
ครับ
หลายๆด้านทั้งทางทหารทั้งการเมืองทั้งการปกครองอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องอันตรายถ้าเราไม่รักกันไม่มีอุดมการณ์นะ
ครับ
เราอาจจะสูญชาติสิ้นชาติได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับครับ ครับผม
โดยเฉพาะเราต้องช่วยกันรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้
ครับ ครับปู่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วยินดีที่จะไปเป็น วิทยากรหรืออะไรก็ถ้าเชิญมานะก็จะเล่า
ครับ ครับ
เล่าเรื่องทั้งหลายในชีวิตความเป็นทหารให้ลูกหลานฟังนะ
ครับผมครับ
เออเพื่อเป็นความรู้เป็นประวัติศาสตร์เพื่อให้ลูกหลานได้มีความสำนึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ให้ลูกหลานที่มานะ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีผ้าไปแจกให้ด้วย อ่ามีพระ
สำคัญเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยว วัน
<laughs>
สำคัญครับ
นี้ก็ให้ให้อาจารย์กับไอ้
ครับ
ครับ
หลานไปคนละองค์อ่า
ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับลุงครับ
ครับขอบคุณครับปู่ครับ
อ่า
ครับ